และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ก็ ผมเองรู้สึกภาคภูมิใจ แทน ทางผู้จัดงานนะครับพิพิธบางลำพูที่ได้เห็นความร่วมมือของทุกหน่วยงาน ซึ่งเป็นพลังสำคัญนะครับ พลังตรงนี้แหละครับที่ทางพี่น้องชุมชนทุกชุมชนของกรุงเทพมหานคร เราบางลำพูแห่งนี้นะครับ เป็นชุมชนที่สำคัญเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ผมเองขออนุญาตว่าในครั้งหนึ่งเนี่ยเคยรับราชการเป็นผู้ราชการเขตพระนครแห่งนี้สัมพันธวงศ์เนี่ยก็จัดกิจกรรมเสริมการท่องเที่ยวเมื่อวาน วันที่ 14 เมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าก็ไปนะครับท่านรองสานนท์ก็วาดภาพเนี่ยมีกิจกรรมที่สำคัญมีความร่วมมือของพี่น้องชุมชนและองค์นะครับเส้นเลือดฝอยที่ท่านผู้ว่าได้นำเรียนไว้ ซึ่งบัดนี้เต็มพลังในวันนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะขอบคุณนะคะท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครคุณศุภกฤตบุญขันธ์ทำงานชุมชนมาที่บอกตั้งแต่เด็กค่ะ20 กว่าปีแล้วนะคะ นี่คือถึงการจัดงานนะคะคุณโกศลสิงหนาถเรียนเชิญค่ะ
รอแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากวันนี้ที่
ความจริงครูต้าพี่ต้าของเราเนี่ยเราเห็นมาตั้งแต่หาเสียงมาที่นี่หลายครั้ง แล้วก็มากับผู้มากไม่เชื่อเลยว่าชุมชนเนี่ยเขารวมกันได้แข็งแรงขนาดนี้ และที่ประมาณแสนคนเนี่ยเราขับเคลื่อนไม่ได้หรอกกรุงเทพมหานครยากไป ต้องมีการมีส่วนร่วม อยากจะเล่าให้เมื่อวันเสาร์ที่แล้วก็ประชุมครบรอบปีไปก็มีคนมาร่วมตั้งแต่มีประสิทธิภาพที่บางลำพูนี้ก็มีผู้ประกอบการมาช่วยกันเยอะเราตั้งอันหนึ่งทำแล้วนะครับเริ่มกระบวนการโครงการตกเบ็ดเสร็จตกประมาณเกือบแสนยูนิตนะครับเราก็มีคนอยู่ร่วมตกที่นั่นอีกประมาณเกือบ500,000 คนผลักดันไปสู่เป้าหมายในการพัฒนาเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนได้ ระบายน้ำไปดูว่าเราจะเปิดปิดประตูน้ำให้มันสอดคล้องกับน้ำระดับน้ำเพื่อการเดินทางได้ไหมโนดต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าเรือเนี่ยขึ้นไปในจุดต่างๆเพื่อให้คนเดินทางได้มากน้อยแค่ไหนปรากฏเรือที่ได้ต้องเป็นเรือไฟฟ้า ต้องเป็นเรือที่ทนคลื่นของเรือลุงเผือกได้มากเพราะเรือไฟฟ้าเนี่ยมันไม่เหมือนเรือ
การล่องเรือชุดแรกของวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไป เป็นวันเปิดแล้วก็นะครับไปนะครับยังมีวันพรุ่งนี้การจัดงาน
นี้นะครับหน้าสะพานรัฐสภานะครับ
ผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะครับอยากให้นะครับพื้นที่นะครับที่ไม่ได้ใช้งานนะครับหรือมีการเสื่อมโทรมนะครับมา
หาดูได้ยากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านวิถีชีวิตจริงๆนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราอยากจะฟังดนตรีเพราะๆนะครับเราก็จะเข้าไปอยู่สู่บรรยากาศในสถานบันเทิง
ใช่ ชิว ใช่ครับ
ดนตรีที่ท่านได้ยินนะครับเป็นความสามารถของเยาวชนหรือน้องๆเลยนะครับส่วนฝั่งนี้เราก็จะขออนุญาตให้ทางนักดนตรีนะครับได้ขับผ่านไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับผม
ใช่ เรามีอาหารอันหนึ่ง
ฝากดูแลโต๊ะหน่อยจ้ะ
ท่านจะเห็นนะครับไฟที่ประดับระยะระยะนะครับ
นะครับนะฮะ
เอา
ซื้ออาหาร
มาซื้ออาหารรับประทาน
และ รับบริการ
ไม่ได้ซื้อบริการนะขอโทษ
ผมเชื่อว่าการนำกิจกรรมดีๆนะครับอย่างคอนเซ็ปต์ที่ท่านผอ.นะครับได้กำหนดขึ้นมานี้นะครับมันทำให้พวกเรานะครับเป็นผู้ปฏิบัติงานนะครับเห็นถึง
ไม่อยากจะนั่งภัตตาคาร
ครับ
นะครับเขาไม่อยากจะนั่งโรงแรมเขาอยากลงมาแบบเนี้ย
ครับ มีคุณภาพครับพี่ยอดครับเรามาพูดในส่วนของ Hawker Center นะครับหลายๆท่านนะครับที่เป็นโลโก้นะครับ Hawker Center อันนี้ขออนุญาตนำเสนอนะครับ
ที่เข้าใจ โซมา
ครับ พี่ยอดครับ คอนเซ็ปต์ของ Hawker Center นะครับขออนุญาตนะครับ เขาอยากจะทานเลยอยากจะชิมเลยนะครับตามนโยบายเนี่ยอาจจะต้องมีพื้นที่
Hawker Center แล้วนะคะโซนนี้ค่ะ
ข้าวหมกนะ นิชา ชาใต้
ใช่ค่ะ
ของหลาย ๆ ภาคส่วนนะครับกำลังเดินทางมานะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับ
นำมาสู่ต่อเนื่องนะครับ ภาพสวยๆที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยเพาะช่างตลาดสามยอด
คุณเปรม
เฉลียว
พี่ต้าเรียนเชิญครับมานะครับเติมได้เลยครับ
นี่อยู่ยาว อันนี้แต่ก่อนจะเป็นร้าน
ร้านนี้เขาเปิดตี 5นะคะ ตี 4ค่ะอ้าวตี 4ผิดขอโทษ
มีพื้นที่ตรงนี้ ตอนหลังก็ขอทางเขต กรุงเทพมหานครครับ
เดิมศาลจะอยู่ด้านใน เดี๋ยวเราเดิน